สวัสดีครับพบกับผมนะครับคุณชายชาวไร่นะครับ วันนี้ผมจะมา ชมไร่มันนะครับ มันสำปะหลังครับ พันธุ์อีเหลืองนะครับ ยังไม่ได้กำจัดหญ้าเลยครับ ตอนเราปลูกลำจะเล็กมากนะครับ แถวนี้ไม่ค่อยออกครับ เนื่องจาก ท่อนพันธุ์ ได้10กว่าวันนะครับ คอนตัดพันธุ์ไว้ได้10กว่าวันกว่าจะได้เอามาปลูกนะครับ ใส่ปุ๋ยได้1ครั้งนะครับ ฝนทิ้งช่วงมากครับ เกือบประมาณเดือนนะครับฝนที่ไม่ตกนะครับ สงสัยจะ ไม่เคยปลูกพันธุ์อีเหลืองนะครับ แถวนี้ก็จะเป็น พันธุ์ มันห้วยบงครับ3แถวนี้ครับแถวด้านนอกก็พันธุ์ มันเชื่อมนะครับ มันเชื่อมที่มันกินได้นะครับ ครับมันเชื่อมครับ มันเชื่อมเอาไปหมกเอาไปทำของหวานได้ครับ แถวนี้นะครับ ปลูกไว้ทำพันธุ์ครับ ประมาณ1ไร่ครับ ได้พันธุ์ลำมันอิเหลืองจากพี่ชายนะครับ เพิ่นแบ่งให้มาทำพันธุ์นะครับ อิเหลืองนี่ครับ เหลือเพิ่นปลูกนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ